กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ การเลือกตั้งนี่ใกล้เข้ามาแล้วครับ ใครจะเข้ามาเป็นรัฐบาลบ้างเนี่ยเรายังไม่ทราบนะครับ แต่ที่ทราบแน่นอนก็คือยังมีโจทย์เรื่องของเศรษฐกิจที่ท้าทายเป็นอย่างมากครับ ปัจจัยที่จะกระทบกับเศรษฐกิจบ้านเราในปีนี้มีหลายต่อหลายเรื่องนะครับ ทั้งปัจจัยภายนอกประเทศ แล้วก็ปัจจัยภายในประเทศเนี่ยนะครับ เราจะต้องให้น้ำหนักเรื่องอะไรบ้าง โจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลชุดหน้าจะต้องแก้ปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวลองไปคุยกันกับดรอมรเทพจวลาครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสำนักวิจัยและที่ปรึกษาการลงทุนของธนาคาร ซี เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนนะครับ อยู่ในสายคุยกัน สวัสดีครับ ดร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เราจะเริ่มเห็นนะคะ หรือว่าเราได้เห็นมาแล้วล่ะ เกี่ยวกับเรื่องของนโยบายในด้านเศรษฐกิจของพรรคการเมืองต่างๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเน้นในเรื่องของปัญหาปากท้องซะเป็นส่วนใหญ่ ณ ปัจจุบันเองเนี่ยโจทย์ของเศรษฐกิจไทยที่จริงๆแล้วรัฐบาลใหม่นั้นจะต้องเข้ามาแก้ไข ดร.มองยังไงบ้างคะ
อยากจะฝากจริงๆนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
วันนี้แต่ละพรรคกันอาจจะมองแก้ปัญหาระยะสั้นกันก่อน แต่ก็มันมาพร้อมกับจะเรียกว่าอะไรดีฮะ
ครับ
แรงกดดันบางส่วนก็ได้ เพราะว่าเศรษฐกิจไทยวันนี้ที่บอกว่าฟื้นเทียบกับก่อนโควิดเนี่ยอาจจะฟื้นในระดับกลางระดับบนในระดับธุรกิจขนาดใหญ่ แต่วันนี้เราเห็นมาตรการของแทบทุกพรรคที่ออกมาก็ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะกึ่งๆการให้เงินนะครับดูแลปัญหาค่าครองชีพนะครับหรือว่าให้เงินดูแลคนผู้สูงอายุหรือว่าคนจนนะครับที่อาจจะต้องมีเงินมาใช้จ่ายกันอยู่
อ่าฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แต่ละพรรคก็จะคล้ายกัน หรืออีกเรื่องก็คือการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับ
อืม
เพราะว่าก็ไม่ได้ขึ้นกันมานาน และอาจจะมองว่าตอนนี้ไม่ได้สอดรับกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นมาตรการระยะสั้นกันก่อน แต่ถ้ามองต่อไปแน่นอนแล้วครับโจทย์ใหญ่ของเศรษฐกิจไทยมีเยอะครับ เรื่องของการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจที่จะต้องเน้นให้เศรษฐกิจไทยสามารถที่จะแข่งขันกับต่างประเทศได้ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเอ๊ะห่วงข้างนอกในประเทศหรือข้างในประเทศ จริงๆแล้วต้องต้องเตรียมรับมือฮะความผันผวนจากข้างนอกประเทศให้ได้ มันคืออะไรนะวันนี้เราส่งออกก็ติดลบถูกไหมครับ
ครับ
การผลิตออกมาตัวเลขล่าสุดออกมาก็ยังดูไม่ค่อยดีเศรษฐกิจไทยก็อิงกับภาคต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ก็ต้องมามองว่าเอ๊ะมันเป็นประเทศเราหรือเปล่าที่ส่งออกได้ไม่ดี จริงๆก็มีส่วนนะครับที่ทั่วโลกเองก็ดูแย่ แต่ว่าของไทยเองเราต้องผลิตสินค้าที่มีมูลค่าที่สูงขึ้น
อืม
ต่อเนื่องได้ มีการเจรจาการค้า เอฟ ที เอ กับต่างประเทศให้มากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆก็ก็บอกว่าทำทำมาแต่ก็ต้องมีอะไรที่ต้องทำเพิ่มเติมแล้วก็ทำอะไรใหม่ๆนะครับที่จะต้องสานต่อตรงนี้ได้
ครับ
ส่วนท่องเที่ยวจริงๆก็เป็นโจทย์สำคัญอยู่แล้วล่ะครับว่าจะทำอย่างไรให้นักท่องเที่ยวมาบ้านเราอยู่นานขึ้นใช้จ่ายมากขึ้นนะครับอันนั้นก็จะเป็นโอกาสของไทยนะครับ
ครับ ดรลองยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าเรื่องอะไรบ้างที่จะช่วยสร้างความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวของประเทศไทยแล้วก็ทำให้บ้านเราสามารถเติบโตได้ในระยะกลางถึงยาวบ้างครับ
วันนี้คุยกับต่างชาติทีไรว่าทำไมยังไม่มาลงทุนบ้านเรานะครับ ก็มีโจทย์คำถามอยู่หนึ่ง สอง สามนะครับที่ที่เขายังยังดูอยู่ว่าทำไมยกตัวอย่างย้ายฐานจากจีนทำไมไปเวียดนามไม่มาไทยมาไทยน้อยนะครับโจทย์แรกนะครับเขาพูดเรื่องแรงงานมาก่อนแหมเพิ่งเลยวันแรงงานกันไปนะครับ
ครับ
พูดเรื่องแรงงานนิดนึงต่างชาติบอกว่าทำไมไม่มาบ้านเราล่ะเขาบอกว่าขาดทักษะนะครับทำไมเรายกยกระดับฝีมือแรงงานออกมาได้น้อยได้ช้านะครับวันนี้แรงงานของเราไม่ได้บอกว่าขาดแคลนอย่างเดียวนะจำนวนก็น้อยอยู่แล้วนะครับ ขาดทักษะที่จะมาใช้ประกอบกับอุตสาหกรรมที่จะก้าวหน้าของเขาก็มีโจทย์นึงแต่มีทางแก้นะครับ up skill re skill อันนี้พูดไปเยอะแล้วในการฝึกฝนแรงงานวันนี้ไม่ได้รอการศึกษาและเอกชนทำเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่ต้องทำสองครับถ้าจะแก้ปัญหาในจุดนี้ก็คือเขามาตั้งฐานบ้านเราอะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขายแค่ของในประเทศไม่ได้ขายของในอาเซียนอย่างเดียวอย่างเดียววันนี้ตลาดมันไปไกลกว่านี้เขาบอกช่วยได้ไหมให้คนไทยรัฐบาลเนี่ยเจรจาการค้าเสรี
ครับ
เอฟ ที เอ ครับกับหลากหลายประเทศให้มากกว่านี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดึงดูดต่างชาติเข้ามาอีกประเด็นหนึ่งนะครับเขาก็พูดถึงในกรณีเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆแต่ผมว่าอาจจะไม่จำเป็นนะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องไปแข่งกับเวียดนามเราจะต้องแจกขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเอาเป็นรายเป็นรายเป็นเคสไปนะครับซึ่งตรงนั้นเองอาจจะเป็นโอกาสของไทยที่จะดึงต่างชาติให้เข้ามาอยู่นะครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะคะในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะหลายๆคนก็เห็นนโยบายทางด้านเศรษฐกิจนะคะของแต่ละพรรคไปแล้วนะคะแล้วก็เน้นในเรื่องปากท้องซะเป็นส่วนใหญ่ถ้าหากว่าเกิดขึ้นจริงมันจะเป็นการแก้ปัญหาได้ตรงจุดไหมหรือว่ามันอาจจะเกิดปัญหาซับซ้อนขึ้นในอนาคตอีกคะดรคะ
ปัญหาที่ว่าคงอยากจะถามว่าจะเกิดภาระหนี้ภาครัฐสูงขึ้นหรือเปล่านะครับหรือว่าจะต้องไปหาเรื่องของแหล่งรายได้หรือเก็บภาษีเพิ่มขึ้นไหมเพื่อมาใช้จ่ายกับเรื่องจะเรียกว่ารัฐสวัสดิการก็ยังไม่เชิงนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
จะมีรายได้ในจุดนี้เพิ่มเติมหรือเปล่าจริงๆก็ต้องมาดูกันนะครับว่าแต่ละพรรคเองเขามีแหล่งที่มาของรายได้อย่างไรนะครับหรือว่าทำไปแล้วเนี่ยจะมี
อืม
เรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ไปมากกว่านี้จะมีรายได้มากขึ้นกว่านี้แต่จริงๆบอกว่าตอนนี้สำหรับเศรษฐกิจไทยนะครับถ้าจะทำการใช้จ่ายให้มากกว่านี้ก็ต้องยอมรับว่าต้องมีคนจ่ายภาษีมากกว่านี้วันนี้ภาษีเองของเรายังไม่ได้มีการจัดเก็บเต็มที่นะครับก็ก็คงจะต้องมาดูว่านโยบายต่างๆจะเป็นอย่างไรแต่เชื่อว่าตอนหาเสียงไม่มีใครพูดแล้วครับจะขึ้น
ครับ อืม
แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อมาใช้จ่ายคงไม่มีนะครับแต่ว่าในระยะต่อไปเนี่ยอยากจะตอบจริงๆว่ามันหนีไม่พ้นนะครับถ้าจะมีการใช้ในเรื่องของรายจ่ายขนาดนั้นก็ต้องมาหาเรื่องของแหล่งรายได้มากขึ้นแต่แต่วันนี้ยังไม่ถึงขั้นว่าจะกระทบกับเศรษฐกิจไทยนะครับเพราะว่าถ้ามองดูเนี่ยมาตรการต่างๆเองยังใช้ในระยะสั้นกันก่อนอาจจะต้องมาดูการปรับโครงสร้างทางการคลังระยะกลางระยะยาวกันต่อไปนะครับ
ครับ ครับ มาดูเรื่องเศรษฐกิจกันบ้าง เห็นตัวเลขทาง ซี เอ็ม บี ไทยเพิ่งปรับ จี ดี พี ของบ้านเราจาก สามจุดสี่ ลงมาเหลือจาก อ่า สามจุดสาม เนี่ยนะครับ อะไรเป็นตัวกดดันสำคัญแล้วยังมีเรื่องไหนที่จะมีโอกาสส่งผลต่อ จี ดี พี ให้มันมีโอกาสปรับตัวลดลงมาหรือปรับเพิ่มขึ้นไปกว่าตรงนี้อีกไหมครับ
ผมผิดหวังสองเรื่องนะครับ ก็เลยมีการปรับลดการคาดการณ์เศรษฐกิจลงนะครับ อย่างแรกก็คือตัวเลขส่งออกนะครับ เพราะว่าส่งออกไตรมาสหนึ่งออกมาก็ดูไม่ค่อยดีนักนะครับ
ครับ
แม้ว่าเดือนมีนาคมเนี่ยติดลบออกมาแบงก์ชาติเพิ่งรายงานออกมานะครับติดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่เห็นการพัฒนาการเดือนต่อเดือนเริ่มดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าไตรมาสหนึ่งออกมาดูติดลบไปแล้วประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่าทั้งปีจะติดลบต่อเนื่องนะ เราอาจจะเป็นการฟื้นตัวในช่วงครึ่งหลังของปี เราก็เลยมองว่าทั้งปีติดลบ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เยอะกว่าที่เราคิดกันไว้ก่อนหน้า เพราะเศรษฐกิจโลกก็ดูชะลอนะฮะ เรื่อง Electronic Cycle ก็ฟื้นตัวช้ากว่าที่คิด เรื่องที่สองนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องการเมืองแล้วล่ะ เพราะว่ากว่าจะจัดตั้งรัฐบาลกันได้นะครับ อาจจะกระทบกับงบประมาณไตรมาสสี่ของปีนี้นะครับ ที่อาจจะมาล่าช้านะครับ เราก็เลยปรับลดการคาดการณ์เรื่องการใช้จ่ายภาครัฐลงนะ นี่ก็เป็นเรื่องที่ผิดหวัง แต่เรื่องที่เรารู้สึกว่าดีกว่าที่เราคิดนะครับ ก็มีอยู่นะครับ
ครับ
ก็คือการใช้จ่ายภาคเอกชนผ่านการท่องเที่ยว จำนวนนักท่องเที่ยววันนี้เราคิดว่ามาขึ้น
อืม
ปีนี้น่าจะเกิน ยี่สิบแปด ล้านคนนะครับเราเห็นการกลับมาของคนจีนน่าจะเห็นในช่วงไตรมาสสอง
ครับ
แต่ว่าหลายประเทศเองก็มากันเทียบกับก่อนโควิดก็ใกล้เคียงกันละนะครับ เพียงแต่ว่าต้องมาดูว่าเขาจะใช้จ่ายอย่างไร แต่อย่างน้อยการใช้จ่ายภาคเอกชนในกลุ่มภาคบริการ อันนี้โตได้ดีนะครับ ก็เป็นตัวสนับสนุนสำคัญ แต่ว่ากลับมาก็คือว่าการกระจายตัวนะครับ เรามาวันนี้กรุงเทพภูเก็ตเมืองสำคัญสำคัญเมืองใหญ่ๆ แต่เมืองรองยังไม่ได้ไปมากนักนะครับ รายได้ภาคเกษตรแม้ว่าจะดูดีขึ้นแต่ก็ยังถือว่าต่ำนะ อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อครับว่าอาจจะมีมาตรการภาครัฐในช่วงต่อไปในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างไรงั้นก็มีความหวังอยู่นะครับว่าในช่วงปลายปีนี้จะเห็นอะไรได้บ้างนะครับ
ครับ โอเคได้ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณดรนะครับให้ความรู้กัน
ยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็เป็นโจทย์ฝากไปยังรัฐบาลใหม่ที่กำลังจะเข้ามาแล้วกันนะครับ
อืม
เป็นใครยังไม่ทราบเดี๋ยวลุ้นกัน